Taste of Tea เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะร้านแรกที่ไปนะก็คืออามิชาค่ะ เอไปถึงประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ก็คือแถวรอไปจนถึงนะโพเมโลแล้วอันนี้จะแบบโควิสนะคะ
อันนี้
เป็นแบบตีกับนมแบบนี้เลยทุกคนคือแบบนุ่มฟูมาก แต่ที่เอสั่งไปนะคะจะเป็น clear มัทฉะนะคะ นี่ก็จะเป็นการชง clear มัทฉะให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยของทางร้านอามิชานะคะ บอกเลยว่าเขาตีแก้วต่อแก้วนะคะ เวลาตีเนี่ยก็จะจับเวลากับเครื่องชั่งด้วยทุกคนเห็นไหมพอตีแล้วแบบมัทฉะขึ้นฟูมากดูดิตอนแรกเอเลงแก้วร้านนี้ไปด้วยนะ แต่ว่ามันหมดนะคะที่ไปถึง ก็ตอนที่ไปรอคิวเขาก็จะให้เราเลือกตัวผงมัทฉะนะคะ มีผงมัทฉะขายด้วย แล้วก็มาตรงหน้าร้านเนี่ยก็จะมีตัวมัทฉะเป็นแก้วนะคะ ดูทุกคนแบบนุ่มฟูมาก คือปกติเอก็จะกินเป็น clear มัทฉะเลยนะคะ แบบไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยนะคะ คือแบบเรารู้สึกว่ามันจะสัมผัสถึง taste note ของมัทฉะได้มากกว่าที่แบบใส่นมอะไรอย่างเงี้ย ชอบตรงที่ได้เห็นการตีแล้วก็ได้เห็นการทำมัทฉะแบบสดๆอะทุกคน ว้าวมิชานะคะอ่ะอามิชาเซนซุยแบบ clear โอ้โห อืม ดีงามมาก เข้มปัก
อืม
อร่อย นุ่มมากอ่ะ ตีมันนุ่มอ่ะ
อืมออกเป็นสาหร่ายแล้วก็ถั่ว
อืมอะไรหัว
นุ่มๆนุ่ม
นุ่ม อร่อย
นุ่ม ออกขมนิด
อืม เคลียร์
ๆอืม
อร่อยชงอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ไปกันต่อกับร้านที่สองนะคะมิโดริไฮยาเตะ อันนี้ก็คือคนเยอะไม่แพ้กันค่ะ ก็มีมัทฉะมาให้เลือกมากมายนะคะ
ก็
มียูเกน มียาเมะ มีโอคุมิโดรินะคะ ตามป้ายนี้เลยค่ะ แน่นอนว่าไอเลือกเป็นยูเกนค่ะ
ยูเกนนะคะ เพราะว่าเออย่างที่บอกว่าเอชอบโทนสาหร่ายใช่ไหมแล้วแบบอยากลองยูเกนนะมันต้องดีมากๆแน่เลย แบบ clear แบบไม่ใส่น้ำตาลได้เลยนะทุกคน โอ้ my god โอ้ my god อืม สุดยอดมาก ยูเกนนี่แหละ มันเบามาก มัน light มากคนสาหร่ายสาหร่าย ไม่ถั่วเลย ชอบ light มากเบามาก อร่อยมากแม่
สาหร่ายจริงๆเลยค่ะ
อร่อยมากก็เราคือชอบโทนสาหร่าย
อ่าอร่อย ไม่มีความถั่วเลย
ยูเกนอันนี้น่าถั่ว
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อันเนี้ยถั่ว
แต่ตีตี clear แบบนุ่มมากอะ
ไปกันต่อนะคะ หลังจากที่เรากินมัทฉะกันมาสองแก้วอะไรก็เปลี่ยนบ้างอันนี้มาร้านชาเอ็นทรีนะคะ อันนี้คืออยากจะมาลองไอติมมัทฉะทุกคนเขามีให้เลือกถึงหกระดับเลยนะไล่ตั้งแต่ความเข้มน้อยไปยังความเข้มมากทุกคนและพนักงานก็คือน่ารักมากมีให้ชิมด้วยนะคะ อันนี้เอลองเป็นตัวที่เข้มที่สุดนะแล้วแพงที่สุดด้วยนะ คือแบบเข้มแบบเข้มถึงใจมากขนาดชิมไอติมแค่นิดเดียวทุกคนดูนะแล้วก็ลองชิมเลเวลที่สองนะคะ อันนี้ก็คือมีความเป็นนมขึ้นมาแล้ว คือตัวแรกอะมันเข้มมากมัทฉะสุด
ไอติมมัทฉะจากร้านชาเอ็นทุกคนคือแบบเมื่อกี้ไปชิมตัวที่มันเข้มสุดใช่ไหมก็เข้มเข้มก็เลยเอาตัวรองเข้มมา ก็คือดีงาม ไอติมอร่อยมากคือเขาทำได้แบบ
ต้องเอานมมาชุบ
ความที่เป็นมัทฉะยังมีอยู่อ่ะอร่อยจริงนะคือแบบเข้มมาก ชอบปากเคี้ยวเลยอ่ะ ต้องลองนะคะไอติมนะคะ ของชาเอ็นนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
อืม
ชิมชอบชอบแก้วไหนสุดคะวันนี้เราไปสามร้านมีร้านแรก
อืม
อาอามิชา
ชอบ ชอบถั่วถั่วมากกว่า
แม่น่าชอบคนถั่วชอบไหมคะ
ถั่วปนสาหร่ายมากกว่าแต่ว่าสาหร่ายก็ได้ แต่ว่าถ้าชอบมากที่สุดก็ออกถั่วถั่ว
อันนี้สาหร่ายอันนี้ที่ชอบ
ไม่ออกถั่วถั่ว
อันนี้จะถั่ว
แต่สุดๆคือไอติม
ไอติมชิมไอติมสิเป็นไงบ้างคะ
ไอติมสกู๊ปละสองร้อยกว่า
อาชิม
เกิดมาตั้งค่อนชีวิต เพิ่งกินครั้งแรกในชีวิต สุดอะ สุด
แต่มันอร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยมาก
มันเข้มมากเลยเขาทำดีมากเลยอ่ะ
อืม ชาเขียวที่แบบ
อยู่ปากเขียว
มันชาชาเขียวแบบตะโกนอะ
มัทฉะ
อืมมัทฉะชาเขียวมัทฉะ มากอะ ต้องคนที่ชอบมัทฉะนะเพราะมันกลิ่นมัทฉะเลยมันเหมือนชาเขียวทั่วไป
อืม อืม
อืมแต่มันก็ละมุน ออกชาเขียวเขียวเขียวขมขมหมกจมูกอะ
อืม
นะมันเขียวขมบอกจมูกเดี๋ยวชิมอีกนิดดิ
ชิมนิดเดียวดูผีพิถันกว่าจะได้มาช้าเขาก็เพลงเขาจะคิดทรงคิดสูตรให้มันอร่อยขนาดนี้
อืม เออเนอะ
ส่วนผสมให้มันเข้ากันกับไอติม
อืม
สักครั้งในชีวิต
ลูกค้าในชีวิตสะดุ้งค่ะ <laughs> แต่ละร้านคิวยาวมาก
แต่ นี่ค่ะมาตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ
อืม ยืนขาแข็ง แต่ก็คุ้มค่า
อร่อยคือมันมันแบบ
ในการรอ
มันรวมหลากหลายร้านมาอยู่ในที่เดียวอะไรเงี้ยเราแบบเดินร้านนี้เราก็ต่อคิวร้านนี้เราก็ทิ้งแม่ไปเอาอีกร้านนึงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะได้แบบว่า
<laughs> คุ้มค่าคุ้มค่าอ่ะ
รอคิวหืมใหญ่แล้วอ่ะ
เอาเลย อืม
เข้ม ครีมแน่นอน
เข้มมาก เข้มมาก แค่สอง
คือถ้าเป็น
สองแก้วนี่ก็จะจะแย่แล้วเธอเธอ
ไม่ถ้าเป็นแบบอันแรกๆอย่างเงี้ยมันก็จะ
เธอเธอทุกร้าน
นมเยอะกว่านี้แต่ลองชิมแล้วแล้วนมเยอะเลยอยากกินเข้มๆมันไหนก็ได้
อืม
มาชิมแล้วเนี่ยก็เลยแบบเลือกเอาเข้มๆไปเลย
อืม
ก็เลยเอาตัวที่แบบ signature ของเขา
อืมอืม
ขายดีจะเข้มแบบ แต่ชอบยูเกนอันนี้มากอ่ะ
อืม
มันนุ่มละมุนไลมากกันได้นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้นไหนเดี๋ยวชั้นหนึ่งตั้งแต่แปดถึงสิบสามสิงหาเป็นช่วงวันแม่พอดีเลยค่ะพาคุณแม่มากินมัทฉะกันนะคะทุกคน ยูเกนดีมากถึงมากที่สุดที่สุดที่สุด ปลื้ม